แหล่งข่าวกล่าวว่า ทั้งรัฐมนตรีและปลัดกระทรวง น่าจะเปิดเผยรายละเอียดเบื้องต้นของมาตรการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางด้วยในวันนี้ สวัสดีครับ ผมทนายไอทีนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วน คืบหน้า เยียวยากลุ่มเปราะบางพม.ลงพื้นที่วันนี้ ก่อนเข้าครม. 16 มิถุนายน ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับ คืบหน้าเยียวยากลุ่มเปราะบางพม.ลงพื้นที่วันนี้ก่อนเสนอเข้าครม. 16 มิถุนายน วันนี้เยียวยากลุ่มเปราะบางคาดว่าจะมีการเปิดเผยรายละเอียดจากผู้บริหารพม.ที่มีภารกิจลงพื้นที่พบกลุ่มเป้าหมายก่อนเสนอเข้าครม. 16 มิถุนายนนี้ นี่คือวันนี้แล้วนะครับและผู้บริหารพม.นี้นะครับวันนี้จะลงพื้นที่ก็จะมีนักข่าวเตรียมไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับความคืบหน้าเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เตรียมลุ้นนะครับว่าจะได้รับรายละเอียดอะไรคืบหน้าบ้างนะครับแต่ถ้าวันนี้นักข่าวไปสอบถามไม่ได้อะไรคืบหน้านะครับพรุ่งนี้กลุ่มคนพิการก็เตรียมจะไปหาท่านที่กระทรวงพม.นะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ไม่มีอะไรคืบหน้าพรุ่งนี้ก็น่าจะมีอะไรคืบหน้าเช่นกันนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับน่าจะรู้ผล เกี่ยวกับมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางไม่มากก็น้อยนะครับการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ประกอบด้วยเด็กแรกเกิดถึง6ขวบ ผู้สูงอายุผู้พิการเดือนละ 1,000 บาทเป็นเวลา3เดือน ใกล้จะได้ข้อสรุป โดยคาดว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จะเสนอรายละเอียดเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวงเล็บครม.ในวันอังคารที่ 16 มิถุนายนนี้ แหล่งข่าวจากกระทรวงพม.เปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจ วันที่ 14 มิถุนายน 63 น่าจะมีการให้สัมภาษณ์ที่มีความชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบาง จากผู้บริหารกระทรวงทั้งจากนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.และนายปรเมธีวิมลศิริปลัดพม.เนื่องจากวันนี้เวลา 9.30 น.นายปรเมธีวิมลศิริปลัดพม.พร้อมด้วยผู้บริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมาย และประชาชนที่ผู้ประสบปัญหาทางสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วงเล็บโควิด -19 ณ ชุมชนซอยบางเชือกหนัง 13 เขตตลิ่งชัน กทม.ซึ่งเป็นกลุ่มที่อยู่ในข่ายจะได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง และจากนั้นเวลา 11.15 น.นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.พร้อมคณะผู้บริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจและติดตามความเป็นอยู่ ครอบครัวคนหูหนวก 10 ครอบครัว ที่ย้ายมาอยู่บ้านใหม่ณโครงการบ้านเอื้ออาทรลาดหลุมแก้ว 2 จังหวัดปทุมธานี จากเดิมที่อาศัยในชุมชนคนหูหนวก ริมถนนพระราม 9 เขตห้วยขวาง กทม.แหล่งข่าวกล่าวว่า ทั้งรัฐมนตรีและปลัดกระทรวง น่าจะเปิดเผยรายละเอียดเบื้องต้นของมาตรการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางด้วยในวันนี้ เพราะฉะนั้น ในงานนี้นะครับ น่าจะต้องมีนักข่าวหลายสำนักไปเกาะติดสถานการณ์การสัมภาษณ์ในครั้งนี้แน่นอนนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าท่านจะให้สัมภาษณ์หรือจะเปิดเผยข้อมูลความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์เยียวยากลุ่มเปราะบางเป็นที่น่าจับตามองอย่างที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่รู้ผลนะครับ วันจันทร์ผู้นำกลุ่มผู้พิการนะครับ จะรวมพลกันที่กระทรวงของท่านนะครับ จะไปหาท่านถึงที่ทำงานนะครับ เพื่อจะวอนให้ท่านช่วยผลักดันอีกทางหนึ่งนะครับ ให้กลุ่มเปราะบางได้รับสิทธิ์ซ้ำซ้อนได้นะครับ เพราะว่ากระทรวงการคลังตัดสิทธิ์ผู้ซ้ำซ้อนออกไปถึง 6 ล้านกว่าคนนะครับด่วนเช็คที่นี่บัตรคนจน ครึ่งหลังเดือนมิถุนายนได้สิทธิ์อะไรบ้าง จากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับ เช็คที่นี่บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ครึ่งหลังเดือนมิถุนายน 2563 ได้สิทธิ์อะไรบ้าง เช็คที่นี่ครึ่งหลังเดือนมิถุนายน 2563 นี้ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน จะได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง และเงินจะโอนเข้าวันที่เท่าไหร่ อัปเดตสิทธิ์สวัสดิการของภาครัฐสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ในครึ่งหลังของเดือนมิถุนายน 2563 ว่า ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ท่านใดจะได้รับสิทธิ์ช่วยเหลืออะไรบ้าง และเงินจะโอนเข้าวันที่เท่าไหร่ ทั้งนี้สำหรับสิทธิ์ของผู้ถือบัตรคนจนในเดือนมิถุนายน 2563 จะได้ทั้งหมด 7 สิทธิ์ โดยเพจ Facebook สำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ระบุไว้ว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงใช้ได้ตามปกติ ยังไม่หมดอายุและยังคงใช้ได้ 7 สิทธิพิเศษ เมื่อเจาะลึกเฉพาะครึ่งหลังของเดือนมิถุนายน 2563 ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน 2563 จะมีทั้งหมด 4 สิทธิ์ดังนี้ เงินเข้าบัตรวันที่ 15 มิถุนายน 2563 คือเงินคืนภาษี 5% ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ หมายถึงหากผู้ที่ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อของ ที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษี ซึ่งร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือน คิดเป็นจำนวน 5% ของยอดที่ใช้จ่ายไป โดยเงินที่คืนจากส่วนนี้แต่ละคนจะได้คืนสูงสุด 500 บาท ซึ่งเงินจะโอนเข้าบัตรวันที่ 15 มิถุนายน 2563 โดยสามารถไปกดออกมาเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ เพราะฉะนั้น การที่จะได้รับเงินคืนสูงสุดก็คือใช้เงินไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ แต่จะว่าไปแล้วคงไม่มีใครใช้ถึง 10,000 บาทอยู่แล้วนะครับ บัตรคนจนใครจะมีปัญญาไปเติมนะครับ เดือนละหมื่น ส่วนลดค่าน้ำประปา สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด ก็คือเดือนละไม่เกิน 100 บาท เมื่อบิลค่าน้ำประปามา ต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูล และโอนเงินสดกลับมาเข้าบัตรในวันที่ 18 มิถุนายน 2563 โดยสามารถนำบัตรกดออกมาเป็นเงินสดได้เลย เงื่อนไขตรงนี้ก็คือต้องใช้น้ำไม่เกิน100 บาทต่อเดือนนะครับ แล้วท่านก็ต้องสำรองจ่ายไปก่อน ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขวันที่ 18 ก็ไม่มีเงิน จะโอนเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำตามเงื่อนไขด้วย ส่วนลดค่าไฟฟ้าประจำเดือน โดยจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด ก็คือ 230 บาท เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามาก็ให้จ่ายไปก่อน เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว พบว่าใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับมาเข้าบัตรให้ 230 บาท ในวันที่ 18 มิถุนายน 2563 สามารถไปกดเงินสดออกมาใช้ได้เลย ตรงนี้ก็เหมือนค่าน้ำนะครับ ก็คือต้องใช้ไฟไม่เกิน 230 บาทต่อเดือนนะครับ พอครบแล้วเขาก็จะคืนให้นะครับ และที่คืนก็คือจำนวนที่ท่านจ่ายไปจริงนะครับ ไม่ได้คืนให้ท่าน 230 บาทนะครับ อย่างเช่นท่านใช้ไป100เดียวก็จะคืนให้100เดียวนะครับ 230 บาทเป็นเกณฑ์ขั้นสูงสุดที่เขาจะคืนให้นะครับ และก็มีเงินก้อนสุดท้ายนะครับ ก็คือเงินพิเศษเข้าบัตรวันที่ 15 ของทุกเดือน เป็นเงินพิเศษผู้สูงอายุนะครับ จะได้รายละ 50 และ 100 บาท ตามเกณฑ์รายได้ของบัตรคนจนนะครับ ซึ่งเงินส่วนนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุ มีมติต่อมาตรการช่วยเหลือนี้ไปถึงเดือนกันยายน 2563 โดยเงินจะโอนเข้าบัตรทุกวันที่ 15 ของทุกเดือน โดยเงินในส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดมาใช้ได้ มติของคณะกรรมการนะครับ มีไปถึงเดือนกันยายนนะครับ ที่ผ่านมาจะอนุมัติแค่ทีละ 2-3 เดือนนะครับ แต่เที่ยวนี้นะครับมีมติอนุมัติรวดเดียวไปถึงเดือนกันยายนเลยนะครับ ก็เป็นเงิน ไม่มากมายอะไรนะครับ แต่ก็ยังดีที่ได้ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้ได้บ้างนะครับ นี่ก็คือเงิน4สิทธิพิเศษนะครับ ประจำเดือนมิถุนายนสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนนะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผมทนายไอทีก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ